าว Channel มื้อนี้มาพ้ออีกแล้วค่ะ คนเก่าคนเดิม ละไมค่ะละไม เพิ่มเติมคือมีแขกรับเชิญค่ะ
นับหวาน
พี่ปุ๊กกี้อาโพส
เอาลืม
<laughs> คืออาหารเช้านะคะโพส
หลังจากที่ไปแล่นมาแล้ว
อืม หลังจากที่ไปออกกำลังกายมาแล้วนะคะ ก็เลยจัดจักหน่อยค่ะมื้อนี้สิพามากินหยังรู้บ่ไก่เหนียวนะจ๊ะ ไก่เหนียวเห็นบ่เห็นแต่โครงกระดูกเนาะ
ไก่บ้าน
ไก่เหนียว เมี่ยง อันนี้น้ำจิ้มนะจ๊ะ น้ำจิ้ม เครดิตก็คือพี่ปุ๊กกี้เหมือนเดิมค่ะ แล้วไม่ค่ะกินอย่างเดียว
<laughs>
และก็มีเส้นหมี่เห็นบ่คะ
เออ
เส้นหมี่ แล้วก็สิเป็นผัก เราก็จิบไวน์กันนิดหน่อยนะคะ
พอเป็นยา
ให้อืม ให้ ให้เลือดลมมันดี ให้เลือดลมมันดีนะคะ กินเลยเด้อบาทีนี่เด้อ ผักก็สิมี เอ่อ สะระแหน่นะจ๊ะ ผักหอม ผักชี ผักชีแอน ผักชี ผักชีเนาะเขาเอิ้นเนาะ ผักชีไทยเนาะ
อืม ผักชีไทย
หรือบาท หรือภาษาอีสานเท่ากับผักหอมป้อม แล้วก็สลัดนะคะ กินเลยเด้อบาทที่นี่ก็สิง่ายๆคือเก่าล่ะค่ะ จับใส่ปาก
ยำพร้อม
ยำพร้อม อย่าลืมยำเด้อ กินเลยเด้อค่ะ มือกระล่างอะล่ะ จับ ใส่มือเลยเนาะ จังสิแซ่บ
เอ้าเธอบ่ใส่ผ้าปิดปากติ
บ่
<laughs> โคโรนา
ใส่ผ้าปิดปากก็สิลืม
โคโรนา
พากันไปวิ่งทุกมื้อนะคะ วิ่งแล้วก็สิประมาณนี้แหละค่ะ วิ่งเสร็จแล้วก็พากันมากินข้าว อันนี้คืออาหารเช้านะคะ ที่อยู่เบอร์ลินก็สิประมาณ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงก็ซัดบ่ายแล้วค่ะ
ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยง
อันนี้คือข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงนะจ๊ะ อยู่อันกล้องอยู่ไกลสิได้ยินเสียงหยำบ่เนาะ
<laughs> ทำไมบ่
อันช่วงนี้ยังบ่มีงบซื้อไมค์นะคะ
ไม่ติด
อืม ไม่ติดอัน
ไวเลสน่ะ
อืม ต้องมีคนสนับสนุนนะคะ ถึงสีนี้ได้ ถึง ถึงสิซื้อ ถึงสิซื้อ ซื้อไมค์ มื้อนี้บ่ได้แต่งหน้าเด้อ น้ำก็ยังบ่อาบ ไปแล่นผึ้งมานะคะ คำใหญ่อีกแล้วค่ะ
ไก่กำลังพอดีเนาะ
มันเหนียวแห้ง
อืม
แซ่บ
แต่บ่
อืม แซ่บ เบิ่งผัก ผักเป็นกะละมัง อันใดสิหมดก่อนกัน
ผักสวยเนาะ
อืม
เธอเบิ่งต้นสะระแหน่น่ะ
อืม ผักเนี่ย ข้าวที่แล้วนะข้าวพากันกินอัน มันบ่มีผัก
เออ
ได้กินกับผักสลัดหั่น ผักอันนี้มีอีกอยู่เลย
อิหยัง
หนูซื้อมาอยู่เมื่อวาน
ผักชี
อืม
อยู่บ้านเอื้อยขาดบ่ได้ ต้นหอมผักชีกระเทียมเจียว
โอ้ หว่างสองอาทิตย์ที่แล้วที่มันขาดตลาดอ่ะ
ติ
อืมบ่มีอีหยังเลยสามอาทิตย์ที่แล้วแม้ที่ว่าไปกับพาทริกอ่ะ ผักนี่เกลี้ยงหมดเลยเลยบ่ได้ไปอีกเลยให้แต่ลูกไป มันก็ว่าบ่มี อืม งาม บ่ได้ยินเสียงหยัง
กินฮอดนี่สวย
อืม
โตสร้างสีสัน
เนาะ
กันยา
ตั้งแต่พี่ปุ๊กกี้มาแนะนำโอ้ยเจริญอาหาร
<laughs>
เพิ่นจะแนวกิน
มื้อคืนนี่เพิ่นนั่งกินข้าวแล้ว
อืม
เอ้า มี Vorspeise เนาะมีสลัด
อืม อันนี้คือช่วงนินทาสามีนะคะ
เออ กินสเต็กแล้ว เอ้า จักพักหนึ่ง เอาชัด วันความนักถิดว่าซั่น
อันนี้คือช่วงนินทาสามีนะคะ
คือบ่มีไอติมก็เลยว่าเอาเธออ้วนแล้ว ไอติมมันแคลอรี่หลาย ก็บ่เฮ็ดให้เด้ เหิงเติบ เธอบ่เฮ็ดให้ฉันอีหลีติว่าซั่น จนได้ไปเฮ็ดให้ถ้วยหนึ่ง
อืม
อันสันนอนบ่หลับ แอวคือเด็กน้อยนี่ ถ้าบ่มีไอติมก็ต้องมีผลไม้ให้เขา คุณชายหามต้น
<laughs> แฟนพี่ปุ๊กกี้กินข้าวแลงต้องมีอ่ะของหวาน
เขาต้องแบบครบเซต Vorspeise Hauptmenü
อืม อันนี้คือ richtig ดอยค่ะ <laughs> ปานร้านอาหารเจ้ไปปานกินข้าวร้านอาหาร มี Vorspeise Nachtisch Hauptmenü แซ่บเจ้าสิอืมต้องเลย
เออบ่มีตีนเนาะ
อืมบ่อ้วนนะคะอืมบ่อ้วน
ไม่อ้วนเอาเท่าไหร่
ไม่อ้วน อาหารกลางวันกับอาหารเช้า กินได้เลยค่ะ เพราะว่าตอนเราออกไปออกกำลังกายแล้ว ร่างกายใช้พลังพลังงานเยอะ
แต่ว่าตอนช่วงนี้เอื้อยก็บ่ได้กินอาหารเช้าเลยเดะ
แม่นบ่
อืม
แล้วหิวบ่
บ่หิว
อืม
มันบ่หิวหรอก แต่ว่ามันเป็นความเคยชิน เธอเข้าใจบ่
อืม
ย่างไปเปิดตู้เย็น มื้อเช้าก็เลยโพสต์น่ะอีอ้วนปิดกูแล้วไปทำอย่างอื่น <laughs> มึงไม่ได้หิว
<laughs>
มึงแค่เบื่อ
เออ เห็นบ่พ่ออันนี้มัน มันก็บ่ได้ว่าขาดสารอาหารนะเราก็กินครบทุกทุกอย่าง
อืม มื้อหลังเฮ็ดซูชิกินบ่หำ เอื้อยเฮ็ดเป็นอยู่
อืมเฮ็ดบ่เป็นเคยซื้อมาม่วนแล้วปลาแซลมอนแหมซื้ออยู่ไสอยู่ดีเวอร์วะ
อืม
แต่ว่าแซลมอนอันตามร้านค้าทั่วไปบ่กล้ากินแหม
แบบรมควัน แบบรมควัน แต่บ่กินสดเดะ
อืมมันก็บ่กล้ากิน
เอาแบบรมควัน
เห็นเขาเจ้า
ไก่แซ่บเนาะ
อืม
มันนัว
ใส่โรตีเพิ่ม <laughs>
อืมจะเป็นความมีความสุข
อืม
พวกบ่มีเวียก
เอาละค่ะมื้อนี้ก็พอแค่หอมปากหอมคอถ้ากินบไปเว้าไปมันสิเป็น มันสิใช้เวลาโดน เอาเป็นว่ามื้อนี้มารายงานตัวกับพี่ปุ๊กกี้นะคะ จังใดก็ฝากสับตะไคร้ใบมะกรูด กดติดตามกดไลค์ เอ่อช่องสามสาวจากBerlinนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะคะ จังใดก็มื้อนี้สวัสดีค่ะ
หวัดดีค่ะ